เดี๋ยวมากันเดี๋ยวมากัน
เตรียมตัว เตรียมตัวครับผม เดี๋ยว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 
ฟัง
โอเล่กำลังฉีกกินแขกจะหน้าหน่อย โอเล่ตึ้งผิดกติกาครับ
ว่า
ตึ้งผิดกติกา
ว่าจะเห็น
โอเล่เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
หันหน้ามานี่
หันหน้ามา
ผมจะบอกกติกาการตึ้งที่ถูกวิธีนะครับ หนึ่งกางขาออกได้ไง
กางขาออก
กางขาออกเออสองกระโดดสูง